เฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่แบบเพื่อน
พี่ทำอะไร
เพื่อนอ่ะเพื่อน
อ้าวเพื่อนทำไม
เฮ้ยแบบชอบ
พี่อายุเท่าไหร่อ่ะเนี่ยพี่ดูเพื่อนหนูดิเพื่อนหนูอยู่มหาลัยเองอ่ะพี่อ่ะรุ่นพ่อเลยอ่ะไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกพี่หนูห่วงเพื่อนพี่แบบดูสาวลูกตัวเองเหรอ
ค่ะพ่อ ไม่ต้องเป็นห่วงหนูค่ะ หนูเข้าใจ เดี๋ยวอาทิตย์นี้หนูก็กลับบ้านแล้ว ได้ค่ะเดี๋ยววันศุกร์หนูโทรหาพ่อใหม่นะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ไอ้ มีอะไรปะวะแก
ป้อม แกอย่าไปเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังนะ
เออมีอะไรปรึกษาฉันได้เสมอแหละ
คือฉันเป็นห่วงพ่ออ่ะ
ยังไงวะแก
ก็ตั้งแต่ปัญหาปิดท่าเรือคนที่บ้านก็บอกว่าพ่ออะชอบนั่งเหม่อๆเวลาเดินก็เดินลอยๆเหมือนคิดอะไรอยู่ตลอดเวลา ฉันสงสารพ่ออ่ะ
เฮ้ย ฉันเข้าใจแกนะเว้ย
แกไม่เข้าใจหรอก
ไง รัน ตามเรามานะ
เดี๋ยวต้นจะพาไปไหนอะ
เนี่ยนะ เวลาเราคิดอะไรไม่ออกอ่ะ เราก็จะมาที่นี่แหละ
คราวหลังบอกดีๆก็ได้
เออ เมื่อคืนที่ชาบิวอ่ะ รันเป็นอะไรหรือเปล่า ดูเหมือนไม่ค่อยสบายเลยนะ รันเป็นอะไรหรือเปล่า บอกเราได้นะ
ก็ พักนี้พ่อเราไม่โทรมาเลยอ่ะ บางทีโทรไปก็ไม่โทรกลับ
พ่อรันอาจจะไม่ว่างก็ได้มั้ง
จริงๆพ่อเราก็ยุ่งตั้งแต่เราเป็นเด็กแล้วอ่ะ พ่อเราเป็นแพทย์อาสาในโครงการหลวงตั้งแต่เราอยู่ม.3 บางทีเหมือนพ่อห่วงแต่คนอื่นไม่ห่วงเราเลย
นี่รันรู้เปล่า ว่าสมัยเราเป็นเด็กนะ เราอยากเป็นนักฟุตบอลมากๆ เคยคิดว่าอยากจะเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพเลยแหละ แต่พอมาวันหนึ่งอ่ะแม่เราก็เล่าให้ฟังว่าทำไมถึงอยากให้เราเป็นหมอ แม่เรานะ ท่านรักและเคารพสมเด็จย่ามากๆ และอยากให้เราอ่ะเดินตามรอยปณิธานของท่าน คือการช่วยเหลือคนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถึงตอนนี้เราเลยรู้ว่า บางครั้งอ่ะ คนเราก็ต้องเสียสละความสุขส่วนตัว เพื่อความสุขส่วนรวมบ้าง ถึงเราจะไม่เคยรู้จักพ่อรันนะ แต่เราว่าพ่อรันก็อาจจะคิดอย่างนี้เหมือนกัน
ฮัลโหลค่ะหาอะไรนะคะ ใช่ค่ะพี่ใช่ค่ะ ที่ไหนคะ ห้องฉุกเฉินค่ะค่ะเดี๋ยวหนูรีบไปค่ะ
เฮ้ยไอมีอะไรอ่ะ
พ่อเราถูกรถชนน่ะ พี่ค่ะพี่ที่ทางโรงพยาบาลโทรไปแจ้งว่าคุณพ่อถูกรถชนนะคะ
ค่ะ ลูกสาวคุณมนัสใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้คนไข้เสียเลือดมากอยู่ที่ห้องฉุกเฉินนะคะ ไม่อนุญาตให้เยี่ยมนะคะ
ไม่ทราบว่าใครคือลูกสาวของคุณมนัสครับ
หนูเองค่ะ
คนไข้เสียเลือดมาก แต่ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ค่ะ แล้วหนูจะเยี่ยมคุณพ่อได้เมื่อไหร่เหรอคะ
ก็ต้องดูอาการของคุณพ่อแล้วหลังจากนั้น เราก็จะเยี่ยมได้
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
จริงๆ แล้วมันเป็นหน้าที่ของเรานักศึกษาแพทย์ทุกคน ที่จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่าง เพื่อเดินไปให้ถึงความฝันอันสูงสุด ในการเป็นแพทย์รักษาชีวิตผู้ป่วย ทุกคนที่อยู่ที่นี่ ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ล้วนมีความฝันเดียวกัน ความฝันที่จะได้เดินตามรอยพระปณิธานของสมเด็จย่า
พ่อคะ หายไวๆนะคะ
ไม่เป็นไรลูกพ่อไม่เป็นไรละ รู้ไหมวันนั้นก่อนที่ พ่อจะล้มมีป้าคนหนึ่งมาจับมือพ่อไว้ ไม่งั้นหัวพ่อคงฟาดพื้นตายไปแล้ว ต้องขอบคุณป้าคนนั้นมากๆเลย
ถ้าพ่อเจ็บตรงไหนบอกไอนะคะ ไอจะไปบอกคุณหมอให้
โอ้โหไม่ต้องห่วงหรอก พ่อบอกแน่ๆ
พี่คะพอรู้ไหมคะว่าใครพาคุณพ่อมาส่งที่โรงพยาบาลนะคะ
อืมเห็นว่าเป็นคุณป้าที่ขายดอกไม้อยู่ตลาดแถวนั้นนะคะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
คนที่ช่วยชีวิตพ่อของไอซ์ คือแม่ค้าขายดอกไม้ที่อยู่แถวนั้น ทั้งๆที่คุณป้าก็ไม่ได้เรียนหมอ ทั้งๆที่ไม่ใช่ญาติ และไม่เคยรู้จักกันมาก่อนด้วยซ้ำ แต่นี่คือการช่วยเหลือของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ใช่ไหมคะพ่อ ตอนนี้รันรู้แล้วค่ะพ่อ ว่ารันมีหน้าที่ ที่จะต้องฟันฝ่าไปให้ถึง ยังความฝันอันสูงสุด ตามรอยพระปณิธานของสมเด็จย่าค่ะ